ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับลุงบุญนะครับ พาลงสวนมะละกอวันนี้ครับ ก็ทำการถากหญ้าแล้วก็รดน้ำนะครับ เมื่อตะกี้ก็ได้ใส่ปุ๋ย สูตร 15 แล้วก็ ลุงบุญก็ไม่ได้ทำการ ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ นี่ครับมาชมกันครับ ก็วันนี้ก็มาดายหญ้านะครับถากหญ้า พร้อมให้น้ำไปด้วยนะครับ นี่ครับก็ พาเพื่อนๆชม อาการถากหญ้าใส่ปุ๋ยนะครับ วันนี้ ลุงบุญก็ลืมการ ใส่ปุ๋ยนะครับนี่ครับ ก็เริ่มสุกแล้วนะครับมะละกอ นี่ครับก็เป็นลูกเล็กๆที่เหลืออยู่นะครับ ก็สุก นะครับมาชมครับนี่ก็สุก มาชมตอนนี้ก็สุกนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆดูดิครับ ผิวก็ไม่สวย นี่ครับไม่สวยนะครับ เริ่มสุกแล้วไม่สวย เป็นเพราะว่าการทางใบเขาเล็กนะครับ เพราะว่าเขา พื้นจากน้ำท่วม ลูกก็เลย ไม่สวยนะครับ นี่ครับ สาเหตุเกิดจากโดนแดดเผานะครับ สาเหตุโดนแดดเผา วิธีแก้ ส่วนมากก็จะใช้ สอบนะครับ หรือว่าสแลม เอามาคลุมไว้ที่ลูกนะครับ แต่ ของลุงบุญถือว่าเพิ่งจะ ทำการเป็นลูกใหม่จากหลังจากน้ำท่วม ก็เลยแบบนี้ก็ปล่อยทิ้งนะครับ ไม่เอานะครับ นี่ครับไม่เอาครับ ปิดทิ้งนะครับ ก็อย่าไปเสียดายนะครับ ถ้าผลผลิตออกมาไม่ดี ก็จะไม่นำสู่ตลาดนะครับ ก็มาชมครับส่วนที่ยังเหลือนะครับ นี่ครับมาชมครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ แสงแดดส่องนะครับ แสงแดดส่องตอนเที่ยงก็จะทำให้ผิวของมะละกอของเราเนี่ยครับ โดนแดดเผานะครับ นี่ครับ เขาจะเสียนะครับ นี่ครับ ก็สามารถที่จะแก้ได้โดยการใช้สแลมคลุมนะครับใช้สแลมคลุม ดูดิครับยอดของเขาก็ ไม่สมบูรณ์นะครับ หลังจากน้ำท่วม ก็ เป็นอันว่าปิดทิ้งนะครับ ก็ปิดทิ้งไปนะครับ เสียง เครื่องดูดน้ำก็ดังอยู่ฝั่งโน้นนะครับก็ลุงบุญก็กำลังให้น้ำอยู่ด้วย หลังจากทำการใส่ปุ๋ย ถากหญ้าก็นำเพื่อนๆมาดูมะละกอ ที่ไม่สมบูรณ์แบบนะครับลูกเขาโดนแดดเผา ก็จะ เป็นผิวแบบนี้นะครับ เป็นผิวดำขรุขระ สุกแล้วก็ไม่น่า รับประทานนะครับดูภายนอกไม่น่ารับประทานแต่ด้านใน ของเขายังสมบูรณ์แบบนะครับด้านในยังสมบูรณ์แบบนะครับ แต่ลุงบุญก็จะไม่นำสู่ตลาดนะครับลุงบุญไม่นำสู่ตลาด เพราะว่าจะไม่เอาเปรียบ ผู้บริโภคนะครับ นี่ลุงบุญก็จะ เก็บวางไว้แล้วก็จะหั่นเอาไปทำปุ๋ยด้วยนะครับจะทำปุ๋ยนะครับ ครับก็ ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ชมไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ให้น้ำไปด้วยนะครับให้น้ำไปด้วย ก็ ดูแลลูกของเขาด้วยนะครับ นี่ครับ มาชมครับนี่ครับ ก็โดนแดดก็เป็นแบบนี้ทุกต้นนะครับ ก็ลุงบุญก็จะเก็บเอาไว้ทำปุ๋ยนะครับ ก็จะวางไว้โคนต้น เผื่อให้เขาเนี่ยครับ เปื่อยเน่าเป็นปุ๋ยไปนะครับ นี่ครับ ลูกที่ไม่สมบูรณ์แบบก็ไม่เอานะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ก็นับว่าไม่สมบูรณ์แบบนะครับ ก็จะปิดทิ้งไว้ทำปุ๋ยนะครับ ครับเดี๋ยวไปชมด้านโน้นกันเรื่อยๆนะครับ ผมจะพามาชมนะครับ วันนี้ก็ใกล้ๆค่ำนะครับก็ แสงแดดก็เริ่มตะวันก็เริ่มจะตกดินนะครับ ตะวันก็เริ่มจะตกดินก็พาเพื่อนๆมาชม ก็หลังจากได้ทำการใส่ปุ๋ย โยง โคนต้นนะครับถากหญ้ารดน้ำวันนี้ก็มาดู มะละกอที่เหลือนะครับ ก็ หากลูกที่ไม่สมบูรณ์แบบก็จะปิดทิ้งไว้ที่โคนต้นนะครับ ให้เขาเปื่อยเป็นปุ๋ยไปนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ ก็ เมื่อเขาได้น้ำ ได้ปุ๋ย ก็จะสมบูรณ์แบบนะครับ ก็จะสมบูรณ์แบบ นี่ครับก็ลูก ที่เริ่มออกมาก็จะ ให้ผลสมบูรณ์แบบนะครับเพราะว่ากิ่งก้านทางใบเขาก็เริ่มล่มนะครับ ก็จะให้ผลที่ดีนะครับ ก็พยายามที่จะปรับปรุงใหม่นะครับปรับปรุงใหม่ก็ คาดว่าประมาณสัก1 เดือนให้หลังไปเนี่ยครับจะได้ผลผลิตที่สมบูรณ์แบบนะครับ ส่วนที่ปลูกใหม่นะครับ ส่วนที่ปลูกใหม่เนี่ยครับ ส่วนที่ปลูกใหม่ก็จะใส่ปุ๋ยแล้วนะครับก็จะเอา รอให้เขาโตแล้วค่อยใส่ปุ๋ยใหม่อีกครั้งนะครับ น้ำก็ให้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ คิดว่า หลังจากนี้ก็ คงได้รับผลผลิตจากสวนมะละกอที่เหลืออยู่นะครับเพื่อเป็นทุนในการ ดูแลที่ยังเล็กอยู่นะครับ ครับก็ คลิปนี้ก็ คิดว่า พาเพื่อนๆมาชมนะครับตอนเย็นๆนะครับ ก็ประมาณ เย็นๆใกล้ๆจะ ตะวันตกดิน อากาศก็เริ่มดี ลุงบุญก็ พาเพื่อนๆมานะครับ มาชมการให้น้ำของมะละกอและก็มาชม มะละกอที่โดนแดดเผานะครับผลผลิต ลูกที่โดนแดดเผาก็จะ ไม่เอานะครับ ปิดทิ้งไว้ที่โคนต้น เพื่อทำปุ๋ยกันนะครับ ครับอย่างไรก็ช่วยกันเป็นกำลังแรงใจนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงบุญนะครับ คลิปบางคลิปก็อาจจะ นึกไม่ค่อยออก สื่อสารไม่ค่อยเก่งนะครับก็อย่างไรแล้วก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจต่อกันเรื่อยๆนะครับครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็จะ ทำคลิป ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับบางคลิปก็ มีแนวทางที่ แนะนำเพื่อนๆได้ดีบางคลิปก็อาจจะ คิดอะไรไม่ค่อยออกก็ทำให้เพื่อนๆดูแบบธรรมชาติไปนะครับ ก็ ขออวยพรให้เพื่อนๆก็แล้วกันนะครับจงโชคดีมีใจมีความสุข ตลอดไปนะครับคิดสิ่งใดก็สมดังปรารถนานะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ